สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ มาคือหน้าเหี่ยวแท้ เอาหน้าเหี่ยวแบบธรรมชาติเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล ในนี้พี่ดุษณีจะพาเพื่อนๆ มาเตรียมกางสาดกางไอ้นี่ กางสาดพี่น้องขานี่ เตรียม กางสาดไอ้นี่ เตรียมจะทอสาดทอเสื่อ ก็ทำเกือบจะสำเร็จ ทอเสื่อทอผ้า อากาศหนาวดูแลสุขภาพเด้อ อากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อึบ